สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวธารัตน์สนองค่ะ จากแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นวันสอบที่วันที่สองนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์คนสอบกันค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีมค่ะ
พี่เรียนอยู่ปีไหนแล้วคะ
เรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะ ปวสปีหนึ่งค่ะ
พี่สอบไปแล้วกี่วิชาคะวันนี้
สอบเพิ่งสอบไปวิชาเดียวค่ะ
วันนี้สอบเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผ่านไปได้ดีค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปคนที่สองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อจอยค่ะ
วันนี้พี่สอบไปแล้วกี่วิชาคะ
หนึ่งวิชาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ผ่านไปด้วยดีค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปคนต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหลิวค่ะ
วันนี้พี่สอบเป็นไงบ้างคะ
ก็ ทำได้ดีค่ะ
เอ่อ พี่สอบไปเมื่อกี้วิชาอะไรคะ
ชีวิตกับสังคมไทยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ แล้วก็มาฝั่งพี่ชายเราบ้างนะคะ ว่าวันนี้สอบเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
รอแก้ได้เลยครับ
ค่ะ เมื่อกี้เกิดอาการไฟดับไปนะคะ ชั่วขณะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ ไฟตกนะคะ อยากทราบว่าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ ไฟตก
เอ่อถามว่าแย่ไหมก็แย่มากพอสมควรครับ พิมพ์งานตั้งนาน ลืม save ครับ ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้สอบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อก็โอเคดีทุกอย่างครับ อาจจะมีปัญหาติดเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าคอมมันช้านิดหน่อย แต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ การสัมภาษณ์วันนี้ของเราก็จบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้เป็นวันสอบวันที่สองของวิทยาลัยของเรานะคะ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในการสอบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ